พระศิวะเทวานังพระอุมาเทวานังองค์พระพรหมธาดาเทวานังองค์สุรศดีเทวานังพระนารายเทวานังพระรัสมีเทวานังองค์พระภูมิชัยยะมงคล เทวานังทีปัตูปาจักปุพังสักการะวันธนานังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาดีนังโอชนานังสัปปาลิวารังอุทกังวรังอาคชนตุปาริพุนชันตุ สัพพัาอิตายะสุขายะสันติเทวามาอิทิกาเตปิตุมเหอานุรักขันตุอารโรไเยน,นักสุเขนักจักข้าพเจ้าเอ่ยชื่อเอ่ยนามของทุกท่านครับพร้อมด้วย ผู้จัดซีรีส์ทีมนักสแสดงผู้บริหารและทุกทุกท่านที่ได้มาร่วมในการถวายสักการะต่อองค์พระมหาเทศและเทวดาทั้งหลายในวันนี้ท่วนทุกท่านนั้นขอน้อมกล้าวนมกระมมงถวายเครืงสักการะ เทพยดาทั่วท้องจักราวาลพร้อมด้วยองค์พระพิคเน่องค์พระแม่สวรสวดีพระแม่รักษมีเทพแัะเทวดาทั้งหลายองพระยเจ้าที่เจ้าทางพ่อแก่แม่เท่าดวงวิญญาณผู้พิทักษรษา อยู่ในสยามประเทศแห่งนี้ข้าพเจา้าขอได้โปรโดท่านได้เสด็จมารับเครื่องสักการะและขอพระอำนาจขอพระบารมีในการกระทำถภายธรรมซีรีส์เรื่องตรวนธรณีที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ขอให้ได้รับ ความสุขความสำเร็จความนิยมชมชอบผลประกอบการให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาหาเศรษฐีและให้ได้รับแต่ความกเกษมสุขสําราญปราศจากอุปัตถวภัยโรงคายกภานของพระองค์จงเสวย แต่ความกเกษมสุขสำราญทุกการกเมื่อเพลินโอมสันติอมสันติอมสันติเสร็จแล้วขอเชิญผู้ที่มีดอกไม้นะครับนำนำดอกไม้นั้นมาถวายสักการะแทนการจุดธู้ที่เด้านหน้าประลังกพิธีได้เลยครับเชิญครับ กถวายที่ออพัทยาเนีรครับผู้บริหารถวายที่พระมหาเทพนะใครดูแลเรื่องเงินนะครับถวายที่พระรักศมีใครดูแลโปรดักชันต่างๆถวายที่พระสุรสศรีผู้บริหารนักสแสดงหลักนะฮะถวายที่แค่พระบาดรมคอนเนเบื้องหน้าได้เลยครับ พระดับต่อไปพรามจะอัญเชิญเทพะเทวดาลงมาเป็นสักขีพยานอักนดุวโมทนาและอํานวยทุกความปรารถนาของท่านขอให้ทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้จงตั้งจิตตั้งใจน้อมรับเทพะเทวดาโดยพร้อมกัน สัมพุทธาสักนโมตัสสะพระโคโตอะระะหโตสัมมาสัมพุทธาสักนโม ทองสอบเสียงอังสะพคนทุงนรินทองปริตานุภาวสทัทธาราคาตูตีปริตวัวานเมตตังสเมตตาพรอันตาเอาอีทต,ตาจิตตา รูเปสิริสิขาราตาเตจันตาลิเฮวิมาหงานเนที่เปรักเอจามีตารวันนา,าหาเนเฮหาวันทุมิเฮเตมาใจยยันตู อาลาวิสเมย่าคันทัพนาตาดีคันอาสังดีเกยัางมูนีว่าอารวจจะนางสา,าเวเมสุนันตุธรรมะสวาณากาโรอายมพันตาธรรมมาสวาณากา อายมพระทันตาธรรมะสาวนาการโอ้อายมพระ เชิญเทวดาทั้งแปดทิศให้มาสถิตประทับเป็นสขีพยานอานุ่งโมทนาให้ผลงานาละครเรื่องนี้เป็นที่นิยมชุมชอบมีชื่อเสียงกระจายไปทั่แปดทิศนกการบันีีวันทิตตวาาจารยียปังเมสการยิยะ สัมพินทยายังสัพพโทสังวินาสตูติสิริเทพยายาวิโยทยามัไมเหสรังปัทวะสังวิสุตเทเวสะสม,มุโอธิพยาสังเขมันตุมารสิธิ โอ้พระภู้พระทรณีกรุงพารีตังปรยาปริวารายเอตทายาอากาศฉันตุปริปุญฉันตุสวายะนามิสิประสารนาโกปเทวียังปริภารโตสังขสัมปติสัพพทาปุริมาสังพัตระโธจะมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเฮอนุราคันตุอารโอไหเยนาสุเคนาจาอาอคเนยัสมิงคันทปโปจามาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเฮอนุราคันตูอารโอไหเยนาสุเคนาจอาคักนัสสัมิงวิรุณหโปจามาราชา อิสาพาเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรุคเยนาสุเขนจาราติสมิงเทวาจามาราชาอิสาพาเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรุคเยนาสุเขนจารปาชิมาสมิง